สวัสดีค่ะ แฟนบอลทุกๆท่าน วันนี้ทางช่องนางฟ้าฟุตบอลได้ไปติดตามข่าวสารมาสดๆร้อนๆเพื่อจะมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ และเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะคะ สามารถติดตามเราเพิ่มเติมได้อีกสองช่องทาง เพจนางฟ้าฟุตบอลและ TikTok นางฟ้าฟุตบอล ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะก่อนจะเข้าเนื้อหาข่าววันนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพจ YouTube และ TikTok นางฟ้าฟุตบอล เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
เชลซีนะคะบรรลุข้อตกลงกับไบรตันในการคว้าตัวมาร์ค กูกูเรย่าแบ็กซ้ายชาวสเปนมาร่วมทีมด้วยค่าตัว ห้าสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ ล่าสุดนะคะ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าทางเชลซีและไบรตันบรรลุข้อตกลงกันอย่างสมบูรณ์แล้ว โดยค่าตัวนะคะสำหรับการย้ายทีมของกูกูเรย่านั้นมากกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ ซึ่ง Daily Mail นะคะก็เปิดเผยตัวเลขว่าอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์นอกจากนี้นะคะยังมีการเปิดเผยว่านักเตะนะคะได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้ว โดยจะเซ็นสัญญาเป็นเวลา หก ปีถึงปี สองพันยี่สิบแปด ค่ะ แต่ว่าทางสโมสรไบรตันนะคะก็ออกมาแถลงการปฏิเสธข่าวลือว่าบรรลุข้อตกลงขายกองหลังมากูกูเรย่าออกจาก ดี เอ็ม เอส ที่ ห้าสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ให้แก่คู่เจรจาใดๆ ที่ส่งผลให้ข่าวเทียร์หนึ่งผู้ออกตัวแรงหน้าแตกเล็กๆ ต้นเรื่องนะคะก็จากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวสายซื้อขายที่วงการลูกหนังโลกให้การยอมรับทวิตอ้างว่านกนางนวลนะคะตกลงรับข้อเสนอซื้อแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสี่ ปีจากเชลซีด้วยตัวเลขเกิน ห้าสิบ ล้านปอนด์ นอกจากนั้นนะคะสิงห์บลูยังแนบกองกลางดาวรุ่งลีวายโควิลแถมให้อีกส่วนรายละเอียดค่าเหนื่อยแข้งสเปนิชนะคะก็เคาะเบ็ดเสร็จปิดท้ายที่แมนซิตี้จะสอดมือมาคว้าพร้อมตีท่าประทับอันเป็นเอกลักษณ์ว่ามันจบแล้วครับนาย แน่นอนว่าพอทวิตนี้เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียนะคะ วงการก็แตกตื่นตีข่าวไปต่างๆนานาเดือดร้อนทั้งสโมสรนะคะ ต้องออกมาแถลงว่ายังไม่ตกลงกับใครทั้งนั้นค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ถ้าหากท่านไหนนะคะไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Say I'm right. I went through the worst and yet I'm still here standing strong. Step into my mind, your last two seconds and you're gone. Demons in my penthouse.